สวัสดีครับพี่น้องชาวเบ้าผมเต็มปอวัสดุอีสานครับมาลองวาวจุฬาอีสานร้อยยี่สิบเส้นตัวสีน้ำเงินนะครับ สายสวยเลยพี่น้อง นี่ครับทีมงาน ปล่อยเงาปล่อยเสียบอีก วาวจุฬาอีสานร้อยยี่สิบเซนติเมตรตัวสีน้ำเงินนะครับ เด็กลบนี้เลย ลมหมดตึงมาเนี่ยวะ ไปอีก ลมเบาวะ
เอาปล่อยเอาลอง
ปล่อยกันขี่ฟ้าเลย ลมมาแล้ว
ลงมาแล้ว น่าจะไทยมัน
ไปถึงเลย หยุดปะ ไอ้ล่ะ เยี่ยมตา ลายสามร้อยเมตรตัวสีน้ำเงินครับพี่น้อง สายไว้ ผมบ่เห็น ต้องมาอยู่นี่ เงียน ฝาบางเงียน
โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นว่าตัวเบา
พลาดแล้วเดี๋ยวครับ
ปล่อยไปยาวๆกันน่ะ
สั้นเลยดิ ใส่กำลังดีครับใส่ร้อยยี่สิบเส้น ใส่พวกผ้านะครับ
ปล่อยไปหลายเหรอ
ประมาณสามร้อยเมตรครับ เห็นไหมเนาะ
เห็นอยู่
สั้นเลยเตะ
เห็นจังซี่มันจังเหลียวเห็นช่วงหันก็บ่ พอไปโอ้จ้างก็บ่เห็นดอก เอ้า ปิดวะนี่
ปิดแล้ว เล่นลมเลย ใส่กำลังดีครับว่าจุฬาสามร้อยยี่สิบเซนติเมตรตัวสีน้ำเงินครับ
ลงมันอยู่หลัง
เห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่นอพี่น้อง ถือแดดแล้ว
เห็นว่าลมอยู่ครับ ตัดเข้าอีกหน่อยหนึ่งก็ได้
แม่น
นี่ลมมันอยู่ครับ
นี่แหละยังสอดเสา เขาใหญ่สะดุ กินลมเลยเจ้า
เอ้ยลมมัน
ลมอยู่ข้างล่าง
ลมมันบ่หลาย
โอ้เล่นลมเลยวะนี่